เรื่องเล่าเช้านี้เพื่อเครื่องมือแพทย์ในภูมิภาคค่ะเมื่อวานนี้ตัวแทนนำเครื่องบีบตัวของมดลูกและอัตราการเต้นของหัวใจทารกหรือว่าเครื่อง เอ็น เอส ที ไปมอบให้กับโรงพยาบาลวังวิเศษที่จังหวัดตรังค่ะ
คุณหมอสมเกียรติพยุหเสนารักษ์ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังวิเศษนะครับก็บอกว่าเดิมทีที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็มีเครื่องดังกล่าวแต่ว่ามีแค่เครื่องเดียวซื้อมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ ก็ สิบ ปีที่แล้วนะครับแต่เนื่องจากที่ตั้งของโรงพยาบาลเนี่ยอยู่สุดตัวจังหวัดตรังเลยแล้วต้องใช้กระแสไฟฟ้าบางส่วนมาจากกระบี่แล้วก็มาจากห้วยยอดที่จังหวัดตรังด้วยมักจะมีไฟฟ้าตกตกดับดับอยู่บ่อยครั้งพอเป็นแบบนี้อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็เลยเกิดความเสียหายครับ
ค่ะ
ส่งไปซ่อมมาหลายเครื่องแล้วรวมทั้งเจ้า เอ็น เอส ที ที่เคยมีอยู่เครื่องหนึ่งด้วยพอส่งไปซ่อมแซมทีนึงก็มีผลต่อห้องคลอดนะครับเพราะผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีผู้ที่เรียกว่ามารักษาหรือว่ามาเตรียมคลอดอยู่เป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความไม่สะดวกขึ้นพอได้เครื่องใหม่แบบนี้มาก็ถือว่าช่วยได้มากจริงๆครับ
อ้าวคุณหมอฝากมาขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ของเราค่ะที่ซื้อเสื้อเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อปีที่แล้วนะคะเรื่องเล่าเช้านี้เราก็นำเงินจากการจำหน่ายเสื้อนี่แหละค่ะเอาไปจัดซื้อเครื่องมือแพทย์แล้วก็ไปมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆตามภูมิภาคนะคะ
ครับ ได้เสื้อสวยๆของเราไปยังได้ร่วมกันทำบุญด้วยอนุโมทนาด้วยนะครับ